ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก่อนวัยเรียนเทศบาลตำบลแม่แฝก สังกัดกองการศึกษาเทศบาลตำบลแม่แฝก อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ ตั้งอยู่ที่ 194 หมู่ 8 ตำบลแม่แฝก อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ เดิมตั้งอยู่เลขที่ 223 หมู่ที่ 3 บ้านห้วยแก้ว ตำบลแม่แฝก อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ มีอาคารเดิมเป็นอาคารเรียนหลังเก่าของโรงเรียนบ้านห้วยแก้วเดิม และจัดอยู่ในที่ราชพัสดุในความดูแลของโรงเรียนบ้านโป่งเดิม ซึ่งต้องขออนุญาตใช้เป็นรายปีไป ต่อมาได้มีการปรับปรุงพัฒนาอาคารสถานที่ตั้งใหม่ และได้ตกแต่งให้เหมาะสมกับการจัดกิจกรรมมากกว่าที่ตั้งเดิม จึงได้ทำการย้ายทั้งเด็ก ครู และวัสดุครุภัณฑ์มาที่ตั้งใหม่จนถึงปัจจุบัน และได้ทำการเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นเตรียมอนุบาล จนถึงชั้นอนุบาล 3 หรือเปิดรับเด็กตั้งแต่อายุ 2 ขวบจนถึง 5 ขวบ มีเขตบริการทั้งสิ้น 12 หมู่บ้าน ด้านการบริหารจัดการของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก่อนวัยเรียน เทศบาลตำบลแม่แฝก ภายใต้การบริหารจัดการคณะกรรมการศูนย์ มีนายอาทิตย์วงศ์ทินบดี นายกเทศบาลตำบลแม่แฝก เป็นประธานกรรมการ มีนางสาวเครือวันโสดา ปลัดเทศบาลตำบลแม่แฝก เป็นผู้รักษาราชการ ผู้อำนวยการกองการศึกษา และนายจักรพันธ์นาตัน เป็นนักวิชาการศึกษา นางสมศรีคำมะ เป็นกรรมการและเลขานุการ พร้อมด้วยคณะกรรมการผู้มีส่วนร่วมที่มีหัวใจนักพัฒนา ร่วมกันขับเคลื่อนการดำเนินงานของศูนย์ รวม 12 คน การบริหารจัดการด้านอาคารเรียน ได้กำหนดจัดเป็นห้องเรียนจำนวน 2 ห้อง ห้องเรียนอัจฉริยะจำนวน 1 ห้อง อาคารประกอบ 1 อาคาร จัดแบ่งเพื่อการบริหารจัดการสำหรับเป็นห้อง ห้องธุรการจำนวน 1 ห้อง ห้องพยาบาลจำนวน 1 ห้อง โรงอาหารจำนวน 1 ห้อง ห้องครัวจำนวน 1 ห้อง ห้องน้ำห้องส้วมจำนวน 12 ห้อง สนามเด็กเล่นจำนวน 2 สนาม 4. ศูนย์เรียนรู้เด็กปฐมวัยจำนวน 1 ศูนย์ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก่อนวัยเรียนเทศบาลตำบลแม่แฝก ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น 102 คน ดำเนินงานภายใต้นโยบายของเทศบาลตำบลแม่แฝก โดยมีทิศทางพัฒนาองค์กรภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า เด็กมีความพร้อม ผู้ดูแลเด็กมีคุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่ชุมชน และมีเอกลักษณ์ที่เน้นการพัฒนาด้านวิถีเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่การรู้ออม นอกจากนี้ด้านได้กำหนดคุณค่าที่พึงประสงค์อย่างโดดเด่น รอยยิ้มสดใส สมวัยเด็กศูนย์การเรียน เพื่อให้สอดคล้องและสนองตอบวิสัยทัศน์ เอกลักษณ์ อัตลักษณ์ของศูนย์ คณะกรรมการศูนย์จึงได้ร่วมกันพิจารณากำหนดวิธีการจัดการเรียน บนพื้นฐานการเรียนรู้แบบบูรณาการ ควบคู่กับการเรียนแบบโครงการ เน้นให้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น และทำกิจกรรมร่วมกัน ทั้งนี้กิจกรรมที่เน้นในการพัฒนาผู้เรียนได้แก่ กิจกรรม 6 หลัก ประกอบกับการจัดทำโครงการ โดยแยกโครงการออกเป็น 2 ประเภท ได้แก่ โครงการที่ใช้งบประมาณของหน่วยงาน และโครงการที่ไม่ใช้งบประมาณของหน่วยงาน โดยเปิดโอกาสให้ชุมชนและผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมมากที่สุด โดยผ่านความเห็นชอบในที่ประชุมของศูนย์ และมติในที่ประชุมเป็นหลัก มียุทธศาสตร์ในการบริหารงาน โดยใช้แผนเป็นเครื่องมือ โดยมีโครงการขับเคลื่อนการพัฒนาที่สำคัญประกอบด้วย โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมในเด็กปฐมวัย โครงการทัศนศึกษานอกสถานที่ โครงการกีฬาสีสัมพันธ์ โครงการแข่งขันทักษะวิชาการ โครงการสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น โครงการ Art of Junior โครงการสานสัมพันธ์บ้านกับศูนย์ โครงการ English Camp โครงการมอบอนุบาลบัตร โครงการผู้ปกครองผลิตของเล่นเพื่อลูกรัก โครงการเศรษฐกิจพอเพียง โครงการออมทรัพย์รับมือเศรษฐกิจ โครงการประชาธิปไตยในศูนย์ จากการดำเนินงานโครงการสู่การปฏิบัติดังกล่าว ส่งผลต่อความสำเร็จด้านผู้เรียน นักเรียนได้รับการอบรมบ่มเพาะส่งผลด้านพัฒนาทั้งกาย อารมณ์ สังคม และด้านสติปัญญา สมวัยและความสามารถ มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามมาตรฐานการศึกษาชาติ ดังปรากฏผลผ่านการประเมินจากสมศ.อยู่ในระดับดี ทางด้านบุคลากรครูได้รับการพัฒนาปรากฏผลต่อผู้เรียน และด้านชื่อเสียงต่อองค์กรและเกียรติคุณทางสังคม กล่าวคือ ในปี 2551 นางประภาพรกรจาย ผู้ช่วยครูผู้ดูแลเด็ก ได้รับประกาศเกียรติคุณจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น รางวัลผู้ดูแลเด็กดีเด่นของอำเภอสันทราย ปี 2554 นางสมศรีคำมะ ครูผู้ดูแลเด็กได้รับรางวัลผู้ดูแลเด็กดีเด่นของอำเภอสันทราย ปี 2556 ถึง 2557 รับเกียรติบัตรคณะกรรมการผลงานดีเด่น ของสมาคมครูผู้ดูแลเด็กศรีนครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่ ในปี 2549 รางวัลและป้ายศูนย์พัฒนาเด็กเล็กน่าอยู่ระดับดีมาก จัดโดยศูนย์อนามัยที่ 10 เชียงใหม่ ปี 2550 ถึง 2555 รางวัลศูนย์เด็กเล็กปลอดโรค กรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข ปี 2556 ได้รับรางวัลศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอาหารกลางวันปลอดสารพิษ โครงการอาหารกลางวันปลอดโรคในโรงเรียน และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสำนักงานสาธารณสุข จังหวัดเชียงใหม่ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก่อนวัยเรียนเทศบาลตำบลแม่แฝก ได้ดำเนินการพัฒนาทั้งด้านการบริหารงาน และการพัฒนาบุคลากร รวมถึงพัฒนาเด็กไปพร้อมๆกันมาโดยตลอด โดยเฉพาะด้านวิชาการ เราเน้นการจัดประสบการณ์เด็กที่ครบถ้วน มีการส่งเสริมพัฒนาการเด็ก ลักษณะบูรณาการเชิงสร้างสรรค์ มีการประเมิน สังเกตบันทึกพฤติกรรม และพัฒนาการอย่างต่อเนื่อง สำคัญอย่างยิ่ง คือการนำผลการประเมินไปใช้ในการปรับปรุงพัฒนา
ค่ะศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก่อนวัยเรียนเทศบาลตำบลแม่แฝกเราได้ดำเนินการพัฒนา ทุกด้านนะคะมาโดยตลอดและอย่างต่อเนื่องนะคะทั้งด้านงานบริหารด้านวิชาการด้านบุคลากรรวมถึงการบริหารเด็ก ทั้งนี้ การบริหารงานเด็กเราได้บริหารงานทั้งในเชิงด้าน บูรณาการและอย่างสร้างสรรค์นะคะ บูรณาการอย่างสร้างสรรค์มาโดยตลอดรวมไปถึงการ สังเกตพฤติกรรมการประเมินนะคะการสังเกตพฤติกรรมเด็กและที่สำคัญที่สุดเราได้นำผลการประเมินเหล่านั้นมาปรับปรุงเพื่อพัฒนางานต่อไปด้วยค่ะ
ความคิดเห็นของผู้ปกครองต่อการดำเนินงานของโครงการ จำนวน 3 คน ความเห็นในกิจกรรมโครงการเด่น โครงการเศรษฐกิจพอเพียง โครงการออมทรัพย์รับมือเศรษฐกิจ โครงการประชาธิปไตยในศูนย์
ดิฉันนางสาวอัชพร ภกากินนะคะ เป็นผู้ปกครองของเด็กที่มาเรียนที่นี่ค่ะ คือมีความพึงพอใจ ของศูนย์นี้ก็คือ เขามีความ ให้เด็กมีความรับผิดชอบเป็นผู้นำมีการเลือกตั้งของประธานศูนย์เด็กเล็กค่ะ มีความเลือกตั้ง เพราะว่าที่มีการเลือกตั้งนี้จะให้เด็กมีความเป็นผู้นำเขาก็จะได้มีความรับผิดชอบอีกขั้นหนึ่งอะค่ะ จะได้โตเป็นผู้ใหญ่ที่มีอนาคตที่ดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ผมนายนพดลเจริญใจผู้ปกครองเด็กหญิงนวนันท์จุ่มแก้วครับความภูมิใจ อีกอย่างหนึ่งของผม หลังจากที่ท่านผู้ปกครอง ได้พูดไปก่อนหน้านั้นก็คือ ทางศูนย์ของเราได้จัดศูนย์การเรียนรู้ให้เด็กได้ศึกษาเรื่องการปลูกพืชผักสวนครัวการเลี้ยงไก่ ซึ่ง ได้ผลผลิตมาคุณครูทุกคนก็จะเอามาทำประกอบอาหารให้เด็กนักเรียนกินเป็นอาหารกลางวันส่วนที่เหลือก็ จำหน่ายท่านผู้ปกครอง ที่มารับส่งนักเรียนทุกวันราคาไม่แพงครับมัดละ 2-3 บาทเพื่อ จะนำเงินในส่วนนี้เก็บเป็นทุนการศึกษาให้เด็กที่จบการศึกษาของปีการศึกษาต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ปกครองของเด็กหญิงจิรพัฒน์เก่งกาจ ซึ่ง ลูกหลานได้มาเรียนที่ศูนย์เด็กเล็กของเทศบาลตำบลแม่แฝกนะคะ คือดิฉันมีความภูมิใจในการอดออมของเด็กๆ คือมีการออมทรัพย์ มีการแนะนำให้เด็กๆ มีการออมทรัพย์ และเมื่อวันหนึ่งเด็กได้จบจากโรงเรียนนี้ ได้นำเงินออมนี้เพื่อเป็นทุนการศึกษาต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ในเรื่องการจัดการบริหารการศึกษาของเทศบาลตำบลแม่แฝกนั้น เราเน้นหลักของยึดหลักของการมีส่วนร่วมในหลักของธรรมาภิบาลนะครับ โดยเฉพาะผมเองนะครับก่อนที่จะมาเป็นนายกเทศมนตรีนั้นนะครับผมเคยเป็นข้าราชการครูมาก่อนนะครับเป็นครูผู้สอนมาก่อนถึง 35 ปี หลังจากนั้นพอไปเป็นนายกเทศมนตรี เราก็คำนึงถึงสิ่งเหล่านี้ ประกอบกับในช่วงที่เป็นข้าราชการครูนั้น ผมได้เป็นผู้แทนครูใน ระดับเขต ซึ่งเขาเรียกว่าคณะอนุกรรมการครูและบุคลากรทางการศึกษา เราก็ได้นำประสบการณ์เข้ามาสู่ การบริหารงานของเทศบาลตำบลแม่แฝก โดยคำนึงถึงอันที่หนึ่งคือเรื่องของการมีส่วนร่วมในการ บริหารจัดการยึดหลักของธรรมาภิบาล โดยเฉพาะอันดับแรกที่สุดเราเน้นเรื่องครูบาอาจารย์ของเรานะครับครูซึ่งจะเป็นต้นแบบในการดูแลเด็กนั้นนะครับ ซึ่งในการดูแลเด็กเล็กนั้นนะครับมันจะแตกต่างจากระดับอื่นๆ เนื่องจากว่ามันเป็นลักษณะเด็กยังเล็ก ๆ อยู่ ซึ่งเป็นผ้าขาวที่เรากำลังจะ มันยังไม่เปื้อนพูดกันตรงๆว่ามันต้องใช้ครูที่มีเทคนิคเชียนชั้นสูงในการดูแล ครูของผมนี่นะครับส่วนมากแล้วจะส่วนใหญ่ไม่ใช่ส่วนใหญ่แล้วทุกคนเนี่ยจบจากด้านปฐมวัยมาต่ำสุดก็เป็นปริญญาตรี สูงสุดปริญญาโท ผู้บริหาร ศูนย์เด็กเล็กของเราที่จบปริญญาโทในด้านของเด็กเล็กนะครับเรามีการส่งเสริมครูทุกเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของการศึกษานะครับเราจะไม่เคยกีดกันเราจะส่งเสริมไม่ว่าจะอบรมในท้องที่ในท้องถิ่นและก็ใน ส่วนกลางเราจะส่งครูเขาไปอบรมตลอดเวลาเพื่อนำความรู้มาพัฒนาศูนย์ของเรานะครับนอกจากนั้นแล้วเรายังดึงทรัพยากรข้างเคียงในตำบลของเรามาช่วยครูบาอาจารย์ของเรานะครับผู้บริหารการศึกษา ศึกษานิเทศคณะครูซึ่ง early ออกไปแล้วก็ดีหรือครูที่เกษียณอายุราชการแล้วเนี่ยผมเชิญมาเป็นคณะกรรมการที่ปรึกษา มาช่วยดูแลโรงเรียนเราและเรามีการพาคณะกรรมการศึกษาแล้วก็ ผู้มีส่วนร่วมผู้ปกครองเนี่ยไปศึกษาดูงานไปดูต้นแบบว่าเราจะทำยังไงพัฒนาศูนย์ของเราให้ดีขึ้นนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะเรื่องของเด็กเนี่ยนะครับ เราถือว่าเด็กเป็นศูนย์กลางเป็นศูนย์เป็นพูดง่ายๆเป็นหัวใจนะครับในการดูแล นะครับเรา พยายามทำบรรยากาศให้มันเอื้อต่อการเรียนการสอนไม่ว่าจะเป็นอาคารสถานที่อะไรต่างๆนะครับโรงเรียนของเราทุกห้องเราติดแอร์นะครับเพื่ออำนวยความสุขให้นักเรียนนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรื่องของการเรียนการสอนแล้วเนี่ยเราก็จะมีห้องเรียนอัจฉริยะนะครับเพื่อให้เด็กนักเรียนของเราเนี่ยได้มีความตื่นเต้นมีความกระตือรือร้นในการดูแลแล้วก็เป็นการขยายความคิดให้มันกว้างไกลออกมา นอกจากนั้นแล้วนะครับในเขตของเทศบาลตำบลแม่แฝกของเราในอำเภอสันทรายของเราเนี่ยซึ่งเป็นที่ตั้งของเทศบาลตำบลแม่แฝกของเราเนี่ยยังมีหลายสถาบันซึ่งเรามีการประสานทำ MOU ด้วยนะครับหนึ่งมหาวิทยาลัยแม่โจ้ นอกจากนั้นแล้วนะครับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่เนี่ยก็ได้ส่งวิทยากร ส่งอาจารย์เข้ามาดูแลต่างๆซึ่งโอกาสภายหน้านี้แล้วก็คงจะมีการส่งนักศึกษาฝึกสอนเข้ามาช่วยดูแลนะครับนี่คือหลักการในบริหารงานของศูนย์เด็กเล็กของเทศบาลตำบลแม่แฝกครับผมขอขอบคุณทุกฝ่าย โดยเฉพาะผู้ปกครองนักเรียน ที่เห็นความสำคัญของเทศบาลตำบลแม่แฝกและมอบดวงใจน้อยๆให้คณะครูและก็เทศบาลของเราดูแลเทศบาลเราตระหนักว่านั่นนะลูกรักดังดวงใจยังมอบไว้ให้กับครูของเราเราจะดูแลให้ถึงที่สุดนะครับ นอกจากนั้นต้องขอบคุณคณะกรรมการและก็ประชาชนในตำบลแม่แฝกข้าราชการทุกส่วนภาคส่วนบริษัทห้างร้านต่างๆซึ่งเวลาเรามีกิจกรรมท่านก็มาช่วยดูแลเรานะครับเป็นโอกาสนี้ต้องกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับถือได้ว่าเป็นคุณูปการสำหรับลูกหลานนะครับต่อไปของเราเป็นการสร้างเด็กเพื่อพัฒนา ตำบลของเราให้เจริญก้าวหน้าเพื่อรองรับ ความเจริญซึ่งหลั่งไหลเข้ามาสู่ประเทศไทยเราโดยเฉพาะประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนซึ่งจะมีในปี 2558 นี้นะครับขอบคุณครับ
นี่คือเสียงในการบริหารจัดการที่เกิดจากวิสัยทัศน์ ภาวะผู้นำ และความพยายามของคณะกรรมการศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลตำบลแม่แฝก เสียงแห่งความภาคภูมิใจ และผู้มีส่วนร่วมที่สำคัญ ที่ได้พัฒนาต้นกล้าทางการศึกษาของชุมชน สุดท้ายขอขอบคุณคณะครูของคนที่เป็นพลังสำคัญในการพัฒนางานจนประสบผลสำเร็จในวันนี้ ถือได้ว่าเป็นคุณูปการเพื่อลูกหลานของเราได้เรียนรู้คุณค่าของการเตรียมความพร้อม คุณธรรมเปี่ยม ยอดเยี่ยมพัฒนาการ สืบสานประเพณี เป็นคนดีของชุมชน
ขวัญของศูนย์เรา